ยาย
ยายก็บอกว่า มันมืดแล้วลูกหนูจะไปไหนหนูก็บอกว่าหนูไม่รู้ คือ คือร้องไห้อยู่เป็นชั่วโมง
โอ้ร้องไห้ด้วย
ยายก็ถามว่าชื่ออะไรลูกก็คือไม่พูด ก็ร้องอยู่นั่นแหละยายบอกโอ้ลูกขนาดมา ยังไม่รู้จักชื่อตัวเองเหรอ ยายก็เลย ไปดูในใบอะยายก็เลยตั้งให้ฟ้า
อ๋อ
ชีวิตมันจะได้สดใสนะลูก
อ๋อ เหรอ นี่คือที่มาของชื่อฟ้า
ใช่ พอยายคนเนี้ยตั้งให้เขาบอกว่า ชีวิตหนูจะได้สดใสเหมือนท้องฟ้านะลูก
อ๋อ
ก็เลยมาถึงฟ้าทุกวันนี้
อืม ในคืนนั้นคุณยายเผ่ารัตน์ก็ได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำและให้ที่พักพิงแก่พี่ฟ้าจนกระทั่งรุ่งเช้าก็พาไปสถานีตำรวจและไปส่งที่บ้านเด็กพญาไทเพื่อให้พี่ฟ้าได้รับการคุ้มครองและดูแลอย่างปลอดภัยก่อนที่พี่ฟ้าจะได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านเด็กหญิงจังหวัดสระบุรีและได้รับการส่งเสริมให้เรียนเสริมสวยจนกลายเป็นอาชีพ ในวันที่เธอลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ไม่ลืมความฝันที่อยากจะได้พบหน้าพ่อแม่อีกสักครั้งในชีวิตครับ
อยากตามหาตลอดแหละแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเพราะว่า
อืม
ก่อนที่ยังไม่มีลูกอะเคยกลับไปหาป้าคนนี้ยายคนนี้ทีนึง
อ๋อ พี่เคยกลับไปหาคุณยาย
ใช่คุณยายคนนี้
คุณยายที่ผู้ให้ชื่อฟ้ามา
ฟ้า
ก็เลยได้แบบชีวิตดีขึ้นมาเรื่อย
ฟ้าเนี่ย ใช้ชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ใช่แล้วก็เลย
ๆ เลยเนาะ อืม ๆ ๆ
ไปถึงเขาบอกคุณยายอะขายบ้านไปแล้ว
กลับไปถูกด้วย
กลับไปเพราะว่าไป ไปเทศบาล ให้เทศบาลพาไปหาคุณยายนี้หน่อยว่าอยู่ไหมเขาบอกว่ายายอะขายบ้านไปแล้ว เดินอยู่ประมาณห้านาทีเดินอยู่ตามซอยอะ
อ๋อ อา ๆ ๆ
เดินอยู่แป๊บหนึ่ง
เดินหาอะไร
เดินหาบ้าน บ้าน
บ้านยายอะนะ
บ้านลุงกับป้าน่ะ
อ๋อ
เดินอยู่ประมาณซอยสองซอย
เจอไหม?
ไม่รู้ว่าหลังไหนไง
อ๋อ
เดินอยู่แป๊บหนึ่ง
เราจำไม่ได้เหรอ?
จำไม่ได้ด้วย
หมายถึงว่าจำที่ตั้งไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเจอตัวบ้านเนี่ยรู้เลย
ใช่ รู้เลยว่าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบ้านบ้านลุงกับป้าเนี่ยเป็นเป็นหลังใหญ่
อืม
บ้านแม่เขาบ้านลูก เป็น มีฐานะนะบ้านหลังใหญ่แล้วก็รั้วรั้วหน้าหลังไม่ชิด
อ๋อ
คือบ้านในกรุงเทพอะมิดชิดมากเลยแล้วก็
อา อ๋อ
ข้างหน้าเนี่ยรู้สึกเขาเป็นซอยตันเพราะ รู้สึกเป็นซอยตันแล้วก็ป้าเนี่ยจะชอบนั่งตุ๊กๆไปซื้อกับข้าว
อืม มันนั่งตุ๊ก ๆ ไปไกล ตุ๊ก ๆ ผ่านหน้าบ้านเลยไหม?
เข้ามาในซอยหน่อยแล้วก็จะเป็นถนนใหญ่ห้าหรือสิบนาทีก็เดินวนๆวนๆอยู่แถวนั้นแหละแล้วก็เลยกลับ
อืม
ก็เลย
อืม
สี่ห้าปีที่แล้วก็หมดความหวังไปอีก
ความพลัดพรากที่ล่วงเลยมากว่า สามสิบ ปี กับเบาะแสที่มีเพียงความทรงจำรางๆ ในวัยเด็ก กับเอกสารที่เป็นหลักฐานจากทางการตั้งแต่วันที่คุณยายเผ่ารัตน์พาไปแจ้งความกับตำรวจเท่านั้น
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ